ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ด มาซ่อมปั๊มน้ำฮิตาชินะครับ มีจุดรั่วซึมตรง ขาเข้าของ ทางเข้าเครื่องปั๊มน้ำออโต้หรือรุ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ก็มีรั่วซึมตรงคอ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ อุปกรณ์ก็สามารถสั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เบิร์ดก็ซื้อทางออนไลน์มา เทียบรุ่นแล้วก็ซื้อมาครับเนี่ยครับน้ำรั่ว เป็นเวลานานนะแต่โชคดีที่ปั๊มไม่ได้เดินนะถ้าปั๊มเดินนี่กินไฟมากเลย ก่อนอื่นก็ถอดฝาครอบออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เตรียมประแจที่มี ลักษณะ ยาวเพื่อมาขันน็อต ตำแหน่งซ้ายและขวา ควรใช้เป็นประแจที่มีลักษณะยาวนะครับเพราะว่า ค่อนข้างแคบแล้วก็ พื้นที่จำกัดครับ เราก็ค่อยๆขันนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ของเราจะเริ่มเป็นสนิมแล้วครับ ก่อนอื่นเราก็ พยายามขันตัว ยึดน็อต2ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ พอดีน็อตจะค่อนข้างจะเป็นสนิมแล้วนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็มีการรั่วซึมตรงคอเข้านะครับพอดี อาจจะเกิดจากการเหยียบท่อทางน้ำเข้าเนี่ยครับทำให้เกิด ตัว เป็นรอยร้าวเนี่ยครับก็จะมีการ มีน้ำรั่วซึมออกมานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการขันน็อต ซ้ายและขวาออกมานะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ พยายาม อย่าให้น็อตขาดนะครับเนี่ยน็อตจะเป็นสนิมแล้วนะครับ ก็พยายามขันด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าน็อตขาดเนี่ยเราต้องซื้อน็อตตัวใหม่มาใส่นะครับ น็อต ก็จะ มี ลักษณะพิเศษแล้วก็ไม่ได้หาง่ายนะครับ ก็พยายามอย่าให้ พังนะครับเนี่ยครับก็เสร็จแล้ว เราก็ ทำการฉีดตัวน้ำยาหล่อลื่นนะครับ เพื่อทำให้ ยืดอายุของเขานะครับ เพราะว่าการที่เขาจะอยู่กับเราไปอีกได้นานเนี่ยเราต้องอย่าให้เขาเป็นสนิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ครีมคอม้าในการขันออกมาครับ แป้นขาเข้าเนี่ยครับก็ ปกติแล้วต้องไม่มีน้ำรั่วซึมเลยนะครับ โดยลักษณะตัวที่เบิร์ดขันออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วเขามีตัวดักเศษตะกอนหรือว่า เศษวัสดุก่อนเข้าปั๊มเนี่ยครับเขาก็จะมีตะแกรงเป็นสแตนเลสอยู่นะครับ อยู่ด้านใน ตัวนี้จริงๆแล้วถือว่าดีนะครับ เพราะว่า ปั๊มในบ้านเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ยลักษณะแบบนี้ จะไม่มีเลยเนี่ยครับ จะมีตัว ดักตะกอนอยู่ด้านในแล้วก็ ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษนะ เพราะว่าซื้อเบิร์ดไปดูตามตลาดก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ ถือว่าจริงๆตัวนี้พิเศษแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ครับก็คือแป้นขาเข้าเขาก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีตัวเป็นประเก็นยางตัวนี้ครับ ก็จะมีตัวรองแล้วเบิร์ดก็ซื้อตัว ขาเข้าตัวนี้เป็นใช้เป็นทองเหลืองเลยนะครับ ก็สามารถซื้อตามออนไลน์ได้ ลักษณะตัวนี้ก็อยู่แค่ประมาณ100 กว่าบาท เบิร์ดซื้อเป็นทองเหลืองเพราะว่าการเป็นสนิมก็จะช้ากว่า อันนี้ก็คือโอกาสนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าจะตัดเลยหรือว่า จะขันตัวนี้เข้าไป แต่ที่แน่ๆก็ อาจจะต้องตัดนะครับ เพราะว่า เวลาเราตัด เราก็ต้องเผื่อ ระยะ ตัวเก่าด้วย เพราะว่าเบิร์ตตั้งใจว่า อาจจะไปลนความร้อนลนไฟนะครับ แล้วก็ออกมานี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไปขันกับตัวที่เป็นทองเหลืองนี่นะครับ นี่แผ่นประเก็นเราก็จะมาทาบนะครับ ก็จะใช้เป็นตัว ท่อขนาด1นิ้วนะครับ ข้อต่อ1นิ้วเป็นเกลียวนอกนะครับ มาขันกับตัว ขาเข้าเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกก็วางลูกยางประเก็นนะครับ ไว้ด้านในเราต้องวางเป็นตัวด้านเรียบนะครับ ด้านเรียบ เขาจะแนบเนื้อได้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับก็ ตัดระยะ เผื่อตัวหน้าและตัวหลัง เอาไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่หน้างานของแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าพอดีตัวเนี้ย ท่อชุดนี้ของเบิร์ดสามารถขยับเดินหน้าได้นะครับ เป็นข้อดี ถ้าใครมีครีมตัดก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่เกิด เศษท่อนะครับ ผิวก็จะเรียบแล้วก็ สามารถ ทากาวแล้วก็ต่อ อัดเข้าข้อต่อได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขันน็อตให้แน่น ข้อควรระวังก็คือ ควรมองตัวรูท่อให้ตรงกับ รูขาเข้าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะ มีโอกาสที่ประเก็นก็ จะไปบังตัวรูน้ำเข้าด้วยนะครับ ลักษณะประแจแบบตัวทีนี่ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ อันนี้เบิร์ดก็ไปซื้อร้าน อุปกรณ์ที่ข้างทางที่เป็นอุปกรณ์ของ ร้าน 20 บาท แต่ตัวนี้จะ มีราคาค่อนข้างสูงกว่านะครับ ถ้าได้ลักษณะที่ยาวกว่านี้ก็มีประโยชน์นะครับ โชคดีมาก เนี่ยครับก็ ฉีดน้ำยาหล่อลื่น ตามน็อตแล้วก็ตามแผลที่เป็นสนิมนะครับ เราก็ฉีดเพื่อยืดอายุ ตัวปั๊มน้ำของเรานะครับ ต่อไปก็เป็นการ ใช้เทปพันเกลียวนะครับ เทปพันเกลียวนี่ถ้าเรา หมุน ในลักษณะแบบนี้ครับ ตอนเราขันเข้าไปเนี่ย ตัวเทปพันเกลียวก็จะ มีแผลที่เรียบ แต่ถ้าเราพันอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าเทปหันอยู่ด้านล่างนะครับ แผลที่เราขันเข้าไปเนี่ยจะไม่เรียบนะครับ จะมีการปิ้นออกมาได้ ส่วนตัวข้อต่อเบิร์ดเนี่ยเป็นข้อต่อ 1 นิ้วเกลียวนอกนะครับ เพราะว่า เราจะใช้เทปพันเกลียวไม่มากนะครับ ข้อสังเกตคือถ้าเราใช้เทปพันเกลียวมากเนี่ย ตอนเราขันเข้าไปนะครับ มีโอกาสที่ ตัวข้อต่อเราเนี่ยจะแตก ได้นะครับ ถ้าใครมีตัวลูกยางรองตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่พอดีเบิร์ตจะไม่มีลูกยางรองตัวด้านข้อต่อ เกลียวนอกตัวนี้นะครับ การขันเข้าไปนี่ก็ สังเกตก็คือ ลักษณะคือตึงมือ มีการตึงก็คือขันตึงมือแต่ไม่ต้องถึงกับแบบว่าขันจนแบบแน่นจนแบบ มีโอกาสแตกเพราะว่าหลายครั้งที่ เบิร์ดขันแตกนะครับเพราะว่า ตัวอุปกรณ์พวกประแจคอม้าเนี่ยครับก็คือเขามีความแข็งแรงมากถ้าเราอัดมากก็คือจะแตกแต่ถ้าตัวเกลียวนอกของเบิร์ดเนี่ยเป็นทองเหลืองก็สามารถ ขันได้ค่อนข้างแน่น ดีกว่าแต่ ทุกวันนี้มีราคาค่อนข้างสูงเกิน 50-60 บาทเลยนะ เบิร์ดไปดูมาเบิร์ดก็เลยซื้อเป็นตัวพลาสติกมาเพราะว่า พลาสติกก็จะเป็นยี่ห้อของน้ำไทยก็ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้าง มีคุณภาพอยู่แล้วครับ โอเคเราขันเรา สำรวจ หน้างานค่อนข้างเรียบร้อยแล้วเราก็ ใช้กาว ตัวประสานท่อแล้วก็ ติดตั้งท่อให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับก็คือการติดตั้งก็ ดันเข้าไป ให้ชิด การทากาวนี่ก็ควรทาทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ จริงๆแล้วปั๊มน้ำค่อนข้างที่บ้านก็มีปัญหาค่อนข้างหลายจุดนะครับ แต่เราก็ค่อยๆซ่อมไปครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ เก็บงานหน่อยครับก็คือ พ่นตามแผล ที่เป็นสนิมครับเพื่อยืดอายุของปั๊มเรา โอเคครับ คลิปนี้เบิร์ดก็ขอฝากวิธีการซ่อมบำรุงปั๊มน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะครับของฮิตาชิ ครับขอบคุณที่รับชมครับ มีคลิปหน้าอะไรเดี๋ยวเบิร์ดจะมาลงให้ดูอีกนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ